พรหมลิขิตชีวิตรักของคนเกิดวันพุธ ในรูปเป็นเทพพระพุทธค่ะ คนเกิดวันพุธเป็นคนที่น่ารัก มนุษยสัมพันธ์ดี พูดจาดี มีเหตุผล มองโลกในแง่ดี เป็นคนมีวาทศิลป์ ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นคุณก็จะเป็นที่ชื่นชอบของคนที่ได้พบเห็นหรือได้เจอเจอ มีเสน่ห์ในทางคำพูด น่ารัก เปิดเผย คนวันพุธทั้งผู้หญิงผู้ชาย เป็นคนที่รักใครรักจริง แต่แต่คนวันพุธมักจะมีสภาวะอารมณ์ที่ไม่มั่นคง ณ นาทีที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญบางอย่าง คุณเกิดโลเล ไม่แน่นอนขึ้นมาซะอย่างนั้นนะคะ อันนี้ ต้องระมัดระวังด้วย หลายๆครั้งการตัดสินใจหรือไม่กล้าตัดสินใจ เพราะเกิดความกลัว ความกังวลว่าข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไร ใช่เนื้อคู่เราไหม หลายคน มีความรักแล้วจะมักสงสัยอยู่ตลอดเวลาว่า เอ๊ะ วันนี้ใช่เนื้อคู่ ใช่คู่แท้ไหม ใช่ของจริงไหม อยู่นั่นแหละนะคะ ก็เลยไม่กล้าตัดสินใจ ลังเล โลเล ดังนั้นคุณก็จะเสียโอกาส หลายครั้งที่คนอื่นเขา ได้ไปก่อน แล้วคุณก็จะมานั่งเสียใจภายหลัง โอ้ ไม่น่าพูดช้าคิดช้าตัดสินใจช้าเลย เขาเอาไปกินซะแล้วอย่างนี้ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ คุณเองเนี่ยคนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่เฉลียวฉลาดอยู่แล้ว ในทุกๆเรื่องนะ ขอให้มีความมั่นใจ กล้าตัดสินใจ คุณก็จะได้ของดีได้คนดีมาอยู่ด้วยนะ ชีวิตรักของคุณก็จะสมปรารถนา เท่านั้นเลยนะคะ แล้วหลายครั้งเนี่ยมันมีความรักขึ้นมาแบบกระทันหันปุบปับเลย อาจจะเป็นเนื้อคู่คนในฝันของคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้ามีโอกาสมีความรักดีๆเข้ามา คุณเองเฉลียวฉลาดอยู่แล้ว มีไหวพริบอยู่แล้ว เอาตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของความรักนะคะ ตัดสินใจ เมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรารับผิดชอบตัวเองได้ ตัดสินใจไปเลยนะ อาจารย์เล็กเชียร์นะคะ ก็ ขอให้พรหมลิขิตชีวิตรักของคนวันพุธมีความสุข มีความสง่างาม แล้วก็ มีความเจริญก้าวหน้า มีครอบครัวที่ดีนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์เล็กพรหมญาณ ไพ่พยากรณ์ สวัสดีค่ะ